ในการสร้างนะจิตสำนึกสร้าง ดี คิว สร้างภูมิปัญญาให้กับคนไทยนะครับ ที่มาที่ไปจึงเกิดโครงการที่เรียกว่าอุ่นใจไซเบอร์ขึ้นในวันนี้นะครับ ในการ launch ครั้งแรกเนี่ยเราจะใช้หลักการ สี่ ทักษะทางดิจิทัล ก็คือ หนึ่งเนี่ยคือ practice คือการปลูกฝังการใช้งานเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างถูกต้องและเหมาะสม สอง ก็คือเรื่องของ personal identity นะครับ คือปกป้องความเป็นส่วนตัวในโลกของการออนไลน์ที่เราใช้งาน และ สาม คือเรื่องของ protection นะครับ การป้องกันภัยทางออนไลน์ต่างๆ และ สี่ ก็คือเรื่องของ participation ในการปฏิสัมพันธ์กับโลกออนไลน์ได้อย่างเหมาะสม วันนี้นะครับอุ่นใจไซเบอร์เนี่ยถือว่าได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ เราใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลที่เรียกว่า Learn นะครับของ เอ เอส Academy ฉะนั้นนักเรียนครูหรือแม้กระทั่งคนทั่วไปเนี่ยก็สามารถ access เข้าได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ
ทางกระทรวงมหาดไทยคาดว่าจะได้รับอย่างน้อยสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือคนในระบบการศึกษา ซึ่งมีทั้งครูบาอาจารย์ มีทั้งลูกๆนักเรียน ก็จะได้รับองค์ความรู้เรื่องไซเบอร์ อันที่สองก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในตำบลหมู่บ้าน ก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ เมื่อทาง เอ เอส และก็ทางกระทรวงศึกษาคิดหลักสูตรนี้ขึ้นมา ผมก็เชื่อว่ากระทรวงมหาดไทยจะนำไปขับเคลื่อนก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดครับ
ความร่วมมือ เปิดตัวหลักสูตรดิจิทัลอุ่นใจไซเบอร์ในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากความตั้งใจของภาคส่วนต่างๆ ทั้งของภาครัฐ ภาคเอกชนที่ต้องการยกระดับการศึกษาให้กับนักเรียน นักศึกษาและประชาชน ได้รู้เท่าทันการใช้สื่อดิจิทัล และมีภูมิคุ้มกันภัยต่อภัยไซเบอร์
ซึ่งตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ในการรับมือกับภัยไซเบอร์ในทุกๆรูปแบบ และทำให้พวกเราทุกคนสามารถรู้เท่าทันการใช้ชีวิตบนโลกดิจิทัล และพวกเราทุกคนจะได้ร่วมกันสร้างสังคมการใช้งานออนไลน์ ให้เป็นที่ที่ปลอดภัยเป็นมิตรสำหรับทุกๆคนค่ะ
นำเสนอเนื้อหาเพื่อให้ความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีและสื่อในโลกยุคดิจิทัล เนื้อหาจะลงลึกถึงทักษะในการใช้สื่อดิจิทัลในระดับองค์กร รวมถึงความสามารถในการใช้สื่อดิจิทัลและเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาที่ท้าทายใหม่ๆ